Down south, hood baby, hood baby. Make all the girls go crazy, go crazy.
Go, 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 go stupid. But you smart like
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island of Survival ทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมไม่ได้ไปทำอะไรนะ แต่ว่าจะมาวัดฝีมือกันกับบรรดาน้องๆ ที่เคยมาออกคลิปกับผมอะ แบบตะคิว แล้วก็ฟุกที่ชื่อพุซซี่ในเกมอะนะ แล้วก็อีกหลายๆคนแล้วกัน อีกคนนึงเป็นคนที่อยู่แคนคิวอะไรอย่างเงี้ย มาวัดฝีมือกันเลยประมาณนี้นะ กติกาก็มีอยู่ว่าแบบ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก่อนนะ ในรูปก็คือเห็นว่ามันจะมี2ฝั่งใช่ไหมครับ ก็คือกติกาก็คือเราเดี๋ยวเราจะเริ่มอยู่คนละฝั่งนะ แล้วก็เริ่มพอเริ่มปุ๊บก็ใส่กันเลย พอใส่ปุ๊บใครที่ชนะยืนต่อ ส่วนคนที่แพ้ก็ออกแล้วก็วนนะครับ วนไปเรื่อยๆใครที่ยืนได้นานที่สุด ยืนได้เยอะที่สุด ถือว่าแบบชนะอะไรประมาณนี้ด้าน เดี๋ยว ในคลิปอ่ะมันจะเป็นการดวลกันครั้งแรกเลยนะ คือพวกผมยังไม่เคยดวลกันมาก่อนนี่คือครั้งแรกที่มาดวลกันเลยนะ แล้วก็เรายิงกันเยอะมาก ยิงกันนานมากๆนะหลายเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงอ่ะ ผมจะตัดเฉพาะ ช่วงที่ผมยิงยืนได้นานที่สุดแล้วกัน มาดูด้วยกันนะว่าผมจะยืนได้นานแค่ไหนแล้วกันนะ โอเคไหมทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันครับผม ไป ใครวะ ร่วง นะ มาเริ่ม โอ้โหโดนก่อน หนึ่ง หนึ่งละ ก็เดี๋ยวคนต่อไปเข้า ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะอยู่ได้นานแค่ไหน กี่วินกี่วิน สอง สองละ ยังเป็นตะคริวอยู่นะ มีตะคริวสองรอบเลย อันนี้ขุนโจร รอบที่สาม 3 win ละ ตอนนี้ผม3 win แล้วนะ โอ้ย เจ็บอยู่ อันนี้ฟุก ฟุซี่นะ4 win ละ ตาคิว 5 win ตอนนี้อยู่ที่5แล้วนะครับผม5 win แล้วนะ ชนะติดกัน คราวนี้เริ่ม step แล้ว6 win อันนี้ตาฟุกนะ ฟุกนี่เป็นคนที่ผมกลัวสุดเลยนะใน3คน เริ่ม step แล้วว่ะ เริ่มไม่ดันมาละ ผมนึกว่าเขาเดินมานี่แล้ว เท่าไหร่วะเนี่ย6ป่ะวะ6แล้วมั้งน่าจะ6มีคนมายุ่งเลยนะคนนี้มันไม่เกี่ยวนะชอบมายุ่ง นะเริ่ม6ละคิดว่า6ละ7 7 win 8 win ตอนนี้8คนติดแล้วนะ โอ้มีคนมายุ่งไอ้นี่อีกแล้ว ชอบมายุ่งนะคนนั้นอะ เติมเลือดแป๊บ แคมป์แล้วอะ ไม่ดันขึ้นมาละ โอ้ยเกือบ โอ้ยเกือบตาย9แล้วนะตอนนี้ สลับกันเข้ามาตอนนี้วนกัน9 10เมื่อกี้มันมีคนยิงป่วนด้วยว่ะ มา10ละ ผมจะไปได้ไกลแค่ไหนวะผม เอ้า อะไรวะงงฟุกมาไหมแต่งตัวมาไม่เด็ก ตอนนี้10แล้วนะ11 เอ้ โหย ปกติผมมาไม่ได้ไกลขนาดนี้นะ นี่ไกลสุดเลยเฮ้ย ไอ้นี่แม่งยุ่งตลอดเลยว่ะ11แล้วอะ สูงสุดแล้วตั้งแต่เล่นมาเลยเนี่ย12 12แล้ว เวละ13 13วินแล้วนะตอนนี้ครับทุกคน เกือบโดน โอ้ไม่โดนเลย โอ้ไม่ไหวครับ จบแล้วครับ จบที่13วิน รอบนี้เป็น 2-1 นะครับทุกคน ผมขอน้องดู เหลืออีกตัวเดียว ไหวไหม เฮ้ล่วงสองครับ ผมก็ลองดูไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเลยขอน้องดู มาอีกรอบหนึ่ง เอ้าผมนึกว่า โอ้โหเดี๋ยวผมนึกว่าตัวนั้นตายแล้ว โอ้ยดีนะไม่ยิงหลังแหกเมื่อกี้ รอดเฉย อีกรอบ โอ้โหมาลายเดียวกันพอดีเลย แม็กเดียวล่วง2ตัวเลยวะ <laughs> โอเคทุกคนรอบนี้ผมขอลอง3ตัวเลยนะ จะไหวป่ะไม่รู้ โอ้โหหลายทางจัด เอาลง2แล้วโอ้โหไม่ไหว ขอแก้มืออีกทีนะ ผมเมื่อกี้อีกนิดเดียวเองอะ
Nice.
เจ็บเจ็บ ตะคริวร่วง ผมมาแล้วช้าแล้ว ร่วง2โอ้โห ไม่ไหว โอเคครับทุกคนก็ นั่นแหละครับเป็นคลิปที่ผมไปลองดวลกับน้องมานะจริงๆแล้วผม เล่นกับน้องเขาเยอะมากเลยแบบว่าหลายเล่นกัน2วัน2วันนะมันเป็นช่วงที่พักเซิร์ฟอะเพิ่งจบเซิร์ฟมาไม่มีอะไรทำก็เลยมาดวลกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย มันมีเยอะมากผมตายไปเยอะนะไม่ใช่ว่าผมชนะรัวนะแบบว่า ผมแค่ตัดเฉพาะส่วนที่มันแบบผมชนะติดกันอะไรอย่างเงี้ยผมได้ลองนะยิงน้องๆทุกคนเก่งหมดนะผมบอกเลยนะว่าแบบทุกคนยิงแม่นนะไม่ใช่ว่าแบบ ผมไปยิงน้องหมดเลยอย่างเงี้ย ก็แค่บอกประมาณนั้นแล้วก็ จริงๆมันยาวมันเยอะผมอยากตัดมาสั้นๆไม่อยากให้มันแบบนานจนน่าเบื่อนะผมแค่เอาไฮไลท์มาให้ดูแล้วกันว่าเป็นช็อตที่ผม อันที่ผมยิงได้แล้วแบบมันสรุปมา14ตัวมันไม่ใช่13ตัว ผมพูดผิดตอนนั้นนะก็นั่นแหละครับ ก็เป็นคลิปที่ผมไปลองดวลมาเนาะก็ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะแต่ผมเองก็ไม่ได้ลงเซิร์ฟช่วงนี้นะเป็นช่วงพักเซิร์ฟพอดี ผมเองก็ไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้ช่วยใครเลยไม่มีใครมาขอให้ผมช่วยเราช่วงนี้ว่างงานมากเลยนะ ก็นั่นแหละครับก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันว่าจะเป็นอะไรเนาะ ส่วนคลิปนี้ผมก็คงลาไปก่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย